อ้าวกำลังหาที่ดินสักแปลงกันหนึ่งอยู่หรือเปล่าเนี่ยลองมาดูแปลงนี้กันครับ สวัสดีครับไปบินโดรนกับผมบอยเศรษฐีนาคราชเลย ผมอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีนะครับ มาบินโดรนแค่ 2-3 นาที ต่อจากนั้นก็จะไปเดินภาคสนาม พามาดูแปลงนี้ 6 ไร่กว่าๆเห็นไหมมีบ่อน้ำด้วยแปลงข้างๆ ของเรานี่ไม่ได้มีบ่อน้ำนะ ของเรานี่เป็นที่นาเปล่าๆแต่มันติดลาดยางด้วย แล้วมันห่างจากตัวจังหวัดลพบุรีอยู่แค่ประมาณสัก ไม่ถึง 10 กิโลอ่ะเอาง่ายๆ แล้วใกล้ๆรถไฟลอยฟ้ารางคู่ มันมีรถไฟลอยฟ้ารางคู่ ยืนในที่เราเนี่ยมองเห็นชัดแจ๋วเลยอ่ะนะ เดี๋ยวลองดูกันไปเรื่อยๆก่อนเป็นทางเลือกนะ แปลงนี้อาจจะไม่ได้ดีที่สุดนะ มองไกลๆนี่ยังเป็นท้องทุ่งนาอยู่นะ แต่ผมบอกให้แล้วกันว่าตอนนี้คนจะกรุงเทพส่วนใหญ่อะนะจากกรุงเทพเลยนะ มุ่งมาซื้อที่แถวนี้ไว้ มาทำโคกหนองนา มาปลูกสวนเกษตร มาปลูกพวกเกี่ยวกับ เกษตรผสมผสานเยอะเหมือนกันที่มาปลูกกันไว้อะนะไม่ได้ห่างไกลบ้านคนนะ ออกไปนี่ประมาณสักกิโลนึงก็เข้าสู่ตัวจังหวัดแล้วล่ะ เริ่มมีบ้านคนเรื่อยๆเลย แต่อย่างที่บอกข้างหน้าเนี่ยมันติด ลาดยางมองเห็นในเฟรมกล้องเห็นไหมนะเขาขุดโคกหนองนาไว้ โอ้ปีที่แล้วผมขายไปเกือบ 20 แปลงแถวเนี้ยส่วนใหญ่ก็ซื้อเก็บกันไว้ก่อนเพราะราคามันไม่แรงมาก นี่เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูนะ ตอนนี้เขาปล่อยมันที่เปล่าไว้ ที่เห็นสีน้ำตาลนี่แหละด้านล่างมุมล่างกล้องเลยอ่ะนะไม่ ยังไงอาจจะไม่ชัดมากถ้าจะดูชัดๆนี่ผมแนะนำให้ดูภาพพื้นดินของผมด้วยแล้วกัน ไฟฟ้าประปาไม่มีนะนี่มาแล้วมาแล้วขวามือสีน้ำตาลนี่นะครับผืนนี้เลยนะครับ6 ไร่ครึ่งกว่าๆส่วนราคาอะไรต่างๆเดี๋ยวติดตามกันไปเรื่อยๆเดี๋ยวบอกให้ระหว่างกลางคลิปแล้วกันเนี่ยมองไปไกลๆเห็นไหมที่เห็นมันเป็นอย่างนี้เพราะเขาไม่ได้ปลูกอะไรเนี่ยผมรีวิวหลังสงกรานต์บินโดรนเนี่ยหลังสงกรานต์มันก็เลยยังแห้งแล้งอยู่ยังไม่ได้ทำนงยังไม่ได้ทำนายังไม่ได้เอาน้ำเข้าในพื้นที่มันก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่ช่วงส่วนใหญ่นะครับมกราคมกุมภามีนานะครับเมษาส่วนใหญ่เขาไม่ได้ทำการเกษตรกันเขาปล่อยว่างกันแน่ข้างหน้ามีคลองน้ำด้วยนะแต่ตอนนี้อย่างที่บอกเขาไม่ปล่อยน้ำมาเพราะว่าเขาต้องการเก็บน้ำไว้ก่อนระบบกรมชลประทานนะเขาเก็บน้ำไว้ก่อนไว้ทำอย่างอื่นถ้ามาทำนานี่มันใช้น้ำเยอะใช่ไหมเขาเลยยังไม่ปล่อยมาเนี่ยที่อยู่เป็นสีน้ำตาลเนี่ยกว้างอยู่ประมาณสัก40 เมตรนะลึกประมาณสัก200 เมตรได้คร่าวๆนะด้วยสายตาคร่าวๆเป็นโฉนดครุฑแดงด้วยเป็นโฉนดครุฑแดงเพราะฉะนั้นซื้อขายนี่สบายใจได้แต่มันอาจจะมีแปลงที่ดีกว่านี้อีกเยอะผมพูดอย่างนี้เลยนะผมพูดแบบตรงๆอาจจะมีแปลงที่ดีกว่านี้อีกเยอะผมไม่อยากให้ท่านเอาแปลงนี้ไปเป็นตัวเปรียบเทียบว่าแปลงที่ฉันไปเจออยู่จังหวัดนู้นมันดีไหมราคามันเท่านี้เองแล้วแปลงนี้มันเท่านี้มันจะดีกว่าไหมทุกแปลงมันต้องมาดูก่อนนะครับมันต้องมาเปรียบเทียบกันนะครับ เงินของเราเราต้องใช้คุ้มค่านี่เดี๋ยวผมจะซูมไม่รู้จะซูมเห็นหรือเปล่าจะบินโดรนเลียบพื้นดินไปเลยนะมันเป็นดินล้วนเลยดินน้ำตาล เก็บน้ำอยู่ด้วยนะอย่างที่ผมบินโดรนเมื่อกี้หลายๆแปลงเนี่ยเขาขุดบ่อนะเขาขุดตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว คิดดูง่ายๆขุดบ่อปีที่แล้วผ่านฤดูฝน มา1ปีคือปีที่แล้วแล้วผ่านฤดูแล้งมาเนี่ยเพิ่งผ่านเนี่ยน้ำมันยังเก็บได้ก็แสดงว่าดินมันอุ้มน้ำได้นี่ผืนนี้เลยมองกันชัดๆต้องมองอย่างนี้จากซ้ายไปขวาอย่างที่พูดว่า40เมตรนะครับ1ช่อง1เรียกว่า1กระทงแล้วกัน อ่ะโอเคเผื่อเป็นประโยชน์กับท่านยังไงอย่าเพิ่งปิดหนีไปไหนนะเดี๋ยวผมมีภาคเดินสนามนะไปเดินต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กกับผมแล้วกันจะได้เห็นบรรยากาศชัดๆว่ามันเป็นยังไงบ้างนะนี่เห็นน้ำป่ะเห็นคลองน้ำป่ะเนี่ยแต่น้ำยังไม่มีน้ำยังไม่ปล่อยมานะครับมันอยู่ติดแค่ก้นบ่ออยู่หน่อยเดียวนะครับเดี๋ยวคิดว่าไม่นานนี้คงจะปล่อยมานะครับเนี่ยเห็นไหมฮะผมห่างบินโดรนนี่ผมบินห่างจากพื้นดินนี่ก็ประมาณสักเมตรกว่าๆนะเขาเพิ่งไถไปนะไถแปรไปได้ไม่นานนี่เองนะฮะไถแปรไถดะอะไรของเขาเนี่ยนะครับชาวไร่ชาวนาเพื่อเอาไว้ตากหน้าดินแล้วก็เตรียมเพาะปลูกในรุ่นต่อไปแต่แปลงนี้ผมไม่แน่ใจเพราะว่าเขาจะขายนะที่คุยกับทางเจ้าของเขาอาจจะยังไม่ปลูกอะไรปล่อยไว้ก่อนแล้วกันเนาะ พอมีคนซื้อมาจะได้เอาไปใช้ทำประโยชน์อย่างอื่นได้เลยอ่ะไปเราไปเดินภาคพื้นดินกันดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลาท่านตามมาครับ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมบอยเศรษฐีนาคราชอีกแล้ว เดี๋ยวจะพามาดูที่แต่ไม่ต้องกลัวนะเหมือนเดิมที่ผมเจอหน้าผมไม่ต้องกลัวว่าจะต้องซื้อต้องหาจะต้องเอาการขายมาเป็นตัวชักจูงท่านบางทีการขายมันก็เป็นเรื่องน่าเบื่อนะเรามาให้ดูข้อมูลกันดีกว่า ถ้าคนเขาจะชอบยังไงเขาก็ซื้อถ้าเขาพร้อมนะถ้าเขาพร้อมใช้คำนี้ก่อน เรามาดูเพื่อเป็นกำลังใจในการเก็บเงินเก็บทองกันนี่แปลงนี้นี่ ทั้งหมดเนี่ย6 ไร่ครึ่ง6 ไร่ครึ่งเนี่ยที่เห็นไถแล้วทั้งหมดเลยเนี่ยนะเอาไว้ทำโคกหนองนาเอาไว้ปลูกต้นไม้ได้เฉลี่ยไร่ละ300,000 6 ไร่ครึ่งขายอยู่ 1.95 ล้านเองอ้าวอยากรู้จะเป็นไงตามผมมา แต่อย่างที่บอกมาดูเพื่อเป็นกำลังใจในการเก็บเงินเก็บทองกัน ติดถนนลาดยางด้วยนี่ลาดยาง เดี๋ยวไปดูกันว่าอยู่ที่ไหนอ่ะกลับกล้องกันครับ อ้าวมีรถมาแล้วคันหนึ่ง เดี๋ยวถนนเส้นนี้เขากำลังพัฒนานะกำลังปรับปรุงนะผมอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีเดี๋ยวให้รถไปก่อนนี่แปลงที่ถ่ายแล้วนะห่างจากตัวจังหวัดประมาณ 5-6 กิโลนี่ตัวจังหวัดอยู่ตรงนี้ ตัวจังหวัดลพบุรีเลยนะอำเภอเมืองตัวจังหวัดลพบุรีห่างจากโรบินสันประมาณสัก 8-9 กิโลโรบินสันลพบุรีโลตัสลพบุรีบิ๊กซีลพบุรีโกลเด้นเฮาส์อะไรทั้งหลายแหล่บรรดาห้างอ่ะประมาณ 8-9 กิโลประมาณนี้อ่ะนะ ถ้ามองตรงนี้เดินไปตรงโค้งรถที่มันขับผ่านไปเมื่อกี้จะมองเห็นรถไฟลอยฟ้าจะมองเห็นรถไฟลอยฟ้าเลยนะรางคู่วิ่งเลยกำลังก่อสร้างเลยนะ มาเข้าเรื่องเข้าราวกันมาดูเพื่อเป็นกำลังใจกันมาดูเพื่อ เกิดการเปรียบเทียบว่าบางทีท่านไปเจอแปลงอื่นที่มันถูกกว่านี้ดีกว่านี้ท่านซื้อแปลงอื่นได้เลยนะจะได้รู้ว่านู้นมันถูกกว่านี้มันแพงนะแปลงนี้ อย่างที่บอกคือมันติดถนนลาดยาง ตรงไปนี่ก็ไปอีกเรื่อยเลยเห็นเสาไฟแรงสูงนี่ไม่ต้องอกตกใจนะมันไม่ได้อยู่ที่เรามันห่างจากเราเนี่ยประมาณ 100-200 เมตรแหละสายไฟก็ไม่ผ่านเงาก็ไม่ผ่าน ตัวเสาก็ไม่ผ่าน มันเป็นเสาไฟแรงสูงที่เขาวิ่งไปทางนู้นไม่เกี่ยวกับเรา มาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างคุดแดงนะคุดแดงบอกไว้แล้วเมื่อกี้6ไร่ครึ่ง 1.95 ล้านหรือดีดเครื่องคิดเลขออกมาก็คือประมาณไร่ละ 300,000 พร้อมค่าโอนหลังวัดให้แล้วนะพร้อมค่าโอนให้ทั้งหมด ค่าโอนแพงนะแพงเพราะว่าราคาซื้อขายกับราคาประเมินนี่ใกล้เคียงกันเลย อันนี้ดูง่ายๆปกติถ้าใครเป็น FC คงจำได้ว่าเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยน้ำเต็มปิบเลยนะน้ำแทบทะลักเลยทีนี้ช่วงนี้มันเข้าฤดูสู่ฤดูแล้งเขาก็เลยไม่ปล่อยน้ำมาให้ นี่ตรงข้ามนี่คลองส่งน้ำด้วยนะ หญ้าขึ้นบังหมดเลยเป็นคลองคอนกรีตแต่น้ำไม่มีหรอกเพราะเขาปิดกันจ่ายน้ำมาประมาณสักตลอดตั้งแต่เดือนมีนาแล้วอ่ะนะ นี่ดูง่ายๆเดี๋ยวหาทางชี้ก่อน ตั้งแต่หลักสีแดงตรงนั้นนะหรือดูง่ายๆเลยที่เขาไถเนี่ยเขาไถพรวนไว้เนี่ยไปสุดเลยสุดท้ายเลยไอ้ที่เขียวๆไม่ใช่ของเราดูง่ายๆแล้วมาเรื่อยๆเลย ไปถึงตรงกึ่งกลางไม่ได้ทั้งหมดนะทั้งหมดมันนั่นนู่นอีกของเขาอีกแปลงหนึ่งนะเดี๋ยวพาไปชี้ดูเนี่ยหมดเนี่ยยันท้ายเลยอ่ะมาดูง่ายๆน้ำไม่เคยท่วมตั้งแต่ปี54นะไปเดี๋ยวพาดูพิกัดจะได้ไม่งงกันนะเนี่ยดินมันดำเดี๋ยวพาลงไปเดินดูสักนิดนึงดินมันดำน้ำมันพอได้ เขาทำนากันแถวนี้ปีละ3ครั้งโดยเฉลี่ยนะปีละ3ครั้งนะเป็นนาปังนะ แต่ที่ผมบอกคือผมว่ามันดีอยู่อย่างหนึ่งคือมันไปใกล้ตัวจังหวัดลพบุรีไม่ไกลมาก 7-8 กิโลถึงตัวจังหวัด5 กิโลเข้าสู่ตัวเสนอ4เลนจากนี้ไป4เลนประมาณสัก4กิโล3กิโลนะไม่เกินนี้หรอก 3-4 กิโลไป4เลนเส้นเลี่ยงเมืองลพบุรีอ่ะนะ ไปดูกันนะมันมีดีมันมีเสียนะบางคนก็บอกไปเจอไร่เลยแสนกว่าบาท200,000 กว่าบาทเอ้าก็ไม่เป็นไรก็เอาแปลงนี้เป็นตัวเปรียบไว้ว่า300,000มันเป็นอย่างนี้200,000 200,000ท่านก็ดูเอาถ้ามันดูแล้วมันดีแล้วมันถูกท่านก็ซื้อได้เลยนะผมถึงบอกว่าเป็นแนวทางที่ผมนำเสนอนะครับบางคนก็บอกดูช่องนี้พูดจาไม่ดีเลยมะนาวไม่มีน้ำเลยขวานผ่าซากบางทีพูด ฟังไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับขอเป็นตัวตนในการนำเสนอดีกว่าผมไม่ต้องการหวานน่ะ คือหลายช่องทุกคนเขาเป็นปกติของเขาสไตล์ใครสไตล์มันผมขอเป็นสไตล์เนี้ยนะครับอนุรักษ์แนวทางของผมไว้ดีกว่านะครับให้ข้อมูลอย่างนี้เลยดีกว่านะครับบางที หวานจนเลี่ยนอ่ะหวานจนจริงหรือไม่จริงก็ไม่รู้ นะครับไม่ได้ว่าใครนะนี่ หลักสีแดงนี่ตรงไปเลยยันท้ายสุดเลยอันนี้ไม่ใช่นะอันนี้ไม่ใช่เขาถือโอกาสจ้างไถพร้อมกันไงของเราอันนี้ ของเราก็ไม่ธรรมดานะ6ไร่ครึ่งนี้ก็ถือว่า เอาการอยู่หน้ากว้างอยู่ประมาณสัก60 เมตรนะ60 เมตรลึกลงไปก็เกือบ200 เมตรอ่ะหรือ200 เมตรกว่าด้วยซ้ำ ไปเดี๋ยวพาไปเดินดูดินสักนิดนึงนะครับเป็นตัวเปรียบเทียบ แต่ข้อดีอยู่อันนึงน้ำไฟไม่มีนะ ประปาไฟฟ้าประมาณ1 กิโลนะกิโลกว่าเลยไปตรงนู้นนะครับเพราะฉะนั้นเอาข้อมูลตรงๆมาให้คุยกัน เนี่ยผมมากระทิตอึ่งเนี่ยหลายคนคงจำได้มาข้ามสะพานมีน้ำไหลเชี่ยวเลยตอนนั้นนะ สะพานไม้ไผ่ ไปจะให้พาไปดูดิน จะได้เห็นสภาพดิน มาทำโคกหนองนาได้มาปลูกต้นไม้ได้นะครับ แต่ปลูกบ้านไม่เหมาะนะมันจะโดดเดี่ยวเดียวดาย นี่ หลักอยู่ตรงนี้ เนี่ย อันนี้เขาไถหยาบหรือไถพรวนไว้ก่อนนะยังไม่ได้ เขาเรียกอะไรไถแปรวะเนี่ยไถแปรหรือไถพรวนไม่แน่ใจ ใครรู้ <laughs> พิมพ์มาให้ข้อมูลหน่อยอาจจะบอกข้อมูลที่ผิดนะ นี่ ถ้าจะถ่ายได้วันสองวันเพราะดินยังมีความชื้นอยู่เลยเนี่ยดินเป็นดินเงี้ย ดินดำๆอย่างเงี้ย เนี่ยยันด้านท้ายเลย ปลูกต้นไม้อะไรก็ได้นะ ไม้ยืนต้นก็ได้ไม้ผลไม้ก็ได้นะแต่ผมไม่แนะนำปลูกบ้าน นอกจากท่านจะมาเจอปัญหาน้ำปัญหาไฟแล้วมันลำบากแต่คนกรุงเทพส่วนใหญ่นู่นเขาซื้อไปเยอะแถวนี้ผม 2-3 ปีที่ผ่านมาน่าจะขายไป30กว่าแปลงแล้วนะส่วนใหญ่เป็นคนกรุงเทพซื้อไปซื้อเก็บไว้ซื้อมาทำโคกหนองนาหรือซื้อปลูกบ้านก็มีนะปลูกบ้านเอาไว้เสาร์อาทิตย์พักผ่อนอย่างนี้ก็มีนะ ราคานี้ไม่ได้ลดไปกว่านี้มากมายแล้วนะครับแทบไม่ได้ลดแล้วนะ300,000ติดลาดยาง300,000ได้ดินอย่างนี้300,000ได้ใกล้ตัวจังหวัดก็ลองดูเอาผมถึงบอกว่าขอเป็นตัวเปรียบเทียบดีกว่าไม่มุ่งขายไง ไม่มุ่งขายมุ่งให้ข้อมูลดีกว่านะครับ คนขายมีเป็นร้อยเป็นพันคนนะครับเพราะฉะนั้น แย่งกันขายไม่มีประโยชน์หรอกนะครับ เราเอามาแย่งกันสร้างสรรค์ดีกว่านะครับ เดินไปเรื่อยๆ ผมก็ไม่ซีเรียสนะผมรีวิวสไตล์เนี้ยคนชอบก็พอมีคนเกลียดก็เยอะนะไม่ซีเรียสครับขอเป็นตัวตนอ่ะขอเป็นตัวตนในการนำเสนอ ไม่งั้นมัน ไม่รู้อ่ะรีวิวมันไม่ใช่ตัวตนแล้วมัน ขัดความรู้สึกอะนะครับ อ่ะนี่ เบอร์ผมนะ 0983875209 นะ 0983875209 นะครับ ID Line ก็ SIBOY เลข8นะครับ เนี่ยไอ้ตรงเนี้ย ที่เขาปล่อยน้ำจากฝั่งนู้นมา เวลาน้ำคลองนู้นก็เต็มเขาก็ปล่อยมาตรงนี้นะ ประมาณมีนาเมษาพฤษภา3 เดือนนะน้ำไม่ค่อยมีดอกเขาไม่ค่อยได้ปล่อยมาเพราะบางทีเขาก็ไม่ต้องการให้เกษตรกรทำนาเพราะมันใช้น้ำเยอะ นะครับฤดูแล้งน้ำมีจำกัดครับ เดินมาดูกันเรื่อยๆ เนี่ย อันนี้คือ เผลอๆมันเข้าหรือมันยากก็ไม่รู้นะแล้วก็ตรงไปเลยตรงไปยันสุดนู่นอ่ะ อันนี้ก็คือสุดที่เขาไถไว้ สังเกตตรงนู้นมีต้นงิ้วหรือต้นนุ่นไม่รู้นะ มุมท้ายนู่นน่ะแล้วก็ตรงมาเนี่ย ต่ำกว่าถนนถือว่าต่ำนะ ก็ประมาณ ผมให้2 เมตร ให้2 เมตรแต่ถ้าข้าวขึ้นนะมันจะหลอกสายตาท่านเลยอ่ะเหมือนต่ำๆเลยนะเพราะดูที่ต้องดูที่อย่างเงี้ยที่ตอนแก้ผ้าที่ตอนจะอย่างเงี้ยดีก็บอกว่าดีไม่ดีก็บอกว่าไม่ดีไม่ใช่ว่ามาซื้อตอนที่เขามีข้าวเข้าใจว่าต่ำกว่าถนนประมาณ50 เซนแต่พอเขาเก็บข้าวปุ๊บเอาหายไปไหนเป็นเมตรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ดีอะนะเอาตรงๆไปเลยนะครับ คงไม่ได้เดินพาไปสุดหรอกนะเป็นทางเลือกกับท่านแล้วกันนะทวนใหม่ไร่ละ300,000นะ6ไร่ครึ่ง 1.95 ล้านอำเภอเมืองลพบุรีนะลองดูเป็นทางเลือกกับท่านใครชอบก็ทักทายกันมาแล้วกันนะ แต่ใครที่กำลังเก็บเงินเก็บทอง อย่าไปท้อนะอย่าไปท้อนะครับ ค่อยๆเก็บไปนะครับ อย่างแปลงนี้มันกู้แบงค์ยากอะไรที่เป็นที่นาอะไรที่เป็นที่เปล่ากู้แบงค์ยากก็อย่าไปท้อนะครับมันกู้ไม่ได้แต่เราก็เก็บได้อะ การกู้เนี่ยไปเอาเงินของคนอื่นมาเป็นเงินของเราแต่การเก็บมันก็คือเอาเงินของเราเป็นเงินของเราเพราะฉะนั้นใจเย็นๆนะครับเก็บดีกว่าถึงแม้การเก็บเนี่ยมันยังไม่ได้ที่มาครอบครองนะแต่บางทีมันก็ทำให้เราเนี่ยชัวร์กว่านะกู้บางที มันหลายอย่างนะกู้ไปนะบางครั้งเนี่ยส่งไม่ไหวนะที่ที่เราส่งไปก็ศูนย์ฟรีนะเขาก็ยึดไปเลยเหมือนกันมันก็มองมันมีดีมีเสียนะลองดูแล้วกันเนาะ อ่ะฝากไว้ด้วยแล้วกันแปลงนี้จากผมบอยเศรษฐีนาคราชถ้าชอบแปลงนี้นะฝากพิมพ์หัวใจคนละดวงแล้วกันนะพิมพ์หัวใจสีแดงมาคนละดวงแล้วกันเป็นกำลังใจในการทำคลิปกันหน่อยแล้วกันเนาะนี่ให้ดูบรรยากาศข้างๆเขียวขจีเลย ดูลมพัดต้นไม้ดิ ต้นมะขามเทศมีฝักด้วย อ่ะโชคดีมีใครความสุขนะครับใครชมช่องนี้ก็ขอให้ร่ำรวยทุกท่านนะมีแต่เงินมีแต่ทองมีแต่ทรัพย์มีแต่สินเก็บเงินเก็บทองได้เป็นกอบเป็นกำนะร่ำรวยทุกท่านเลยจากผมบอยเศรษฐีนาคราช ไปแล้วสวัสดีครับ